สบายดี สบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง สบายดี สวัสดีจ้า FC ทั้งฝั่งลาว ฝั่งไทย และก็ต่างประเทศเด้อจ้าเด้อ กราบทักทายสบายดีจ้า มื้อนี้สาวแพรวากะสิมาเล่าเรื่องการทำงานนะทุกคน ว่าแพรวามาเฮ็ดงานได้จั่งใด ทั้งที่ลำบากขนาดนี้เนาะทุกคนเนาะ ทำไมถึงเปลี่ยนงานบ้าน ทำไมถึงเปลี่ยนจากเลี้ยงน้องมาเฮ็ดงานบ้านอิหยังต่างๆ นานานะทุกคน คือก็จะมาขอตอบคอมเมนต์นี่นะคะทุกคน เรื่องจากว่าเนาะ สาวแพรกะบ่อยากจะมีความสัมพันธ์อิหยังเกี่ยวกับการเลี้ยงน้องนะทุกคน เพราะว่าความสัมพันธ์แนวใดสาวแพรคือเด็กเนาะ ถ้าเราเลี้ยงดูแล้วเราก็ต้องมีความรักความผูกพันเป็นเรื่องธรรมดาเนาะทุกคนเนาะ พอเฮาฮักแล้วมันก็อาจจะแบบ มันก็เวลาจะจากกันไป เลิกแยกทางกัน มันก็ลำบากใจอยู่นะคะทุกคน มันก็เลยแบบว่ารักก็ไม่อยากจะผูกพันนะทุกคน สาวแพรก็เลยเลือกที่จะมาเฮ็ดงานบ้านดีกว่า และอีกอย่างหนึ่งนะทุกคน เฮ็ดงานบ้านมันก็จะมีเวลาให้ตนเองแน่ทุกคน คืออย่างเช่นที่สาวแพรได้มาอยู่นี่เนาะ มันก็จะมีเวลาได้พูดคุยทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง FC ที่น่าฮักของสาวแพรนะคะทุกคนเนาะ ก็จะได้มีเวลาอัดคลิปอิหยังมากขึ้น ทั้งที่ตอนนั้นนะสาวแพรก็ยามมื้อแลงสาวแพรก็บ่ค่อยจะได้อัดคลิปอิหยังต่างๆนะทุกคน เพราะว่าต้องอยู่กับน้องอิหยังประมาณนี้ทุกคน ยามกลางวันก็เฮ็ดงานแล้วมันก็เมื่อย มันก็ลืมเนาะทุกคน อาจจะมีแบบพอแลงๆมาหรือว่าดึกๆ เฮาก็อาจจะมีความคิดคอนเทนต์อิหยังต่างๆเนาะ แต่มันก็บ่สะดวกเนาะทุกคน บางครั้งอะยามมื้อแลงมาสาวแพรก็อาจจะอยากคุยโทรศัพท์โน่นนี่นั่นกับหมู่กับเพื่อนหรือว่ากับญาติพี่น้องเนาะทุกคน มันก็เฮาก็ต้องไปนอนนำเด็กน้อยเนาะ มันก็บ่ค่อยจะสะดวกนะคะทุกคน รวมๆแล้วก็คือประมาณนี้แหละทุกคน หลักๆก็อาจจะบ่อยากจะมีความผูกมัด แบบไม่อยากจะเป็นหลงรักลูกของใครเนาะทุกคนเนาะ พอเราเลี้ยงเราก็รัก มันเป็นเรื่องธรรมดานะทุกคน พอเราเกิดความรักแล้วก็เวลาวันหนึ่งถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้เนาะทุกคน ถ้าเจ้านายเลิกจ้างเราไปแล้ว เราก็อาจจะมีความห่วงหาอาทรเนาะทุกคนเนาะ ก็เลยแบบแยกกันนะคะทุกคน ถามว่าเฮ็ดงานบ้านบ่อนนี้หั้นมันเป็นจั่งใดนะทุกคนนะ สาวแพรก็จะขอเล่ารวมๆเลยแหละ จากที่สาวแพรมีประสบการณ์เรื่องการทำงานบ้านนี้มาหลายปีนะทุกคนนะ ก็ส่ำว่าหลายปีแล้วเนาะ บอกได้เลยว่า งานบ้านบ่อนนี้นะทุกคน สุดยอดเลย โรงแรม 5 ดาวยังบ่ปาน พ่อแม่พี่น้อง ความละเอียดของงานนี่คือแบบ โอ้โห very good เลย จักสิหาคำใดมาเปรียบเทียบนะทุกคน ถูบ้านนี่กะ บ้านนี่หลังแบบว่าบ่ใหญ่แล้วก็บ่น้อย หลังพอแบบประมาณอบอุ่นเนาะทุกคนเนาะ เป็นหลังที่แบบว่าอบอุ่น แล้วบัดนี้กระเบื้องมันก็เป็นกระเบื้องขาว เป็นกระเบื้องขาวเลย บ่แม่นแบบ ถ้าเป็นกระเบื้องแบบว่าหินอ่อนอิหยังต่างๆ นี่มันจะปูนอ่อนหินอ่อนอิหยังต่างๆ มันจะถูบ้านง่าย มันก็จะแบบหลายเนาะ หรือว่าบางบ้านก็อาจจะแบบซื้อไม้อะไรที่แบบว่าเป็นแบบว่าเฮาปูอิหยังต่างๆ ทุกคน แต่อันนี้คือแบบเป็นกระเบื้องแบบหิน เป็นกระเบื้องขาวเลยนะทุกคน พอกระเบื้องขาวเลยนะทุกคน มันต้องแบบสะอาดเนาะ เป็นฮอยถูอิหยังต่างๆ ก็บ่ได้นะทุกคน เป็นฮอยอิหยังเป็นคราบอิหยังนิดนึงก็บ่ได้เนาะ แล้วก็บ่ต้องให้บ้านเหนียวอิหยังต่างๆ ทุกคน แล้วก็แบบบ่ให้มีฝุ่น บ่ให้มีเส้นผม คือสาวแพรแบบ โอ้โห จากที่คิดว่ามาเฮ็ดงาน เริ่มเฮ็ดงานบ้านนะทุกคน ได้ประมาณ 10 ปีแล้วมั้ง มาตรงจุดนี้ ที่แบบว่าแต่สาวแพรแบบว่าเคยเฮ็ดงานมานะทุกคน คือบ่อนนี้คือละเอียดที่สุดเลย สาวแพรก็เชื่อว่าบ้านเพิ่นสะอาดแฮง สะอาดแบบมากๆ เลยนะทุกคน สะอาดแบบแต่ละมุม แต่ละแจ แต่ละบ่อนนี่คือบ่มีฝุ่นเลย สาวแพรต้องขอชื่นชมคนเก่าเนาะ และคนเก่าเพิ่นคือเป็นคนอิหยังแหละ คนงานเก่าเพิ่นเป็นคนงานกัมพูชามั้ง หรือว่า โอ้ บ่แม่นกัมพูชาทุกคน ต้องขอโทษขออภัยเว้าผิด เป็นคนเขมรเนาะ สาวแพรบ่ฮู้ว่าเขมรนี่เป็นประเทศอิหยังนะทุกคน กัมพูชาหรือเปล่า หรือว่าอิหยังนะ เป็นคนเขมรนี่แหละ แต่เพิ่นบอกว่าเป็นเขมรนะ สาวแพรก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อที่บ่ฮู้นะคะทุกคน ถ้าเว้าผิดก็ต้องขอโทษเนาะ นั่นแหละ เป็นคนเขมร โห สาวแพรแบบ และเจ้านายเพิ่นก็เป็นคนแบบว่าละเอียด ละเอียดเรื่องอย่างอื่นนี่เพิ่นบ่ค่อยจะซีเรียสนะทุกคน คือแบบธรรมดาสบายๆ เรื่องแบบอาหารการกินนี่เพิ่นบ่ซีเรียสปานใด แต่ก็บ่แม่นว่าบ่สะอาดนะ สะอาดแต่ว่าบ่เนียบ บ่เนียบแบบในงาน 5 ดาวทุกอย่างต้องเป๊ะในการกินอิหยังประมาณนี้ คือบ่แม่นเนาะทุกคน แต่ว่าเรื่องการแบบว่าสะอาด บ้านสะอาดนี่คือต้องเป๊ะ เป๊ะ เป๊ะ เป๊ะเวอร์ เชื่อบ่ทุกคน แต่ละมุม แต่ละแจ แต่ละบ่อนนี่คือบ่ว่าสิเป็นซอกแซกอิหยังก็แล้วแต่นะ ทุกชั้นนี่ สาวแพรนี่เอามือลูบนะทุกคน คือสาวแพรเข้าไปตอนแรกนะ วินาทีแรกคือสาวแพร โอ้ ตกใจเลยนะทุกคน ตกใจวับเลย แบบบ้านมันคือสะอาดแท้วะ ทั้งที่ของหลายนะทุกคน แต่ว่าบ้านสะอาดมาก สะอาดจนแนมหาฝุ่นบ่มีในครัวนี่นะทุกคน เดี๋ยววันหลังสาวแพรจะแอบถ่ายเตาแก๊สให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะ เตาแก๊สบอกเลยว่า อื้อหือ สะอาดขนาดทุกคน คือบ่ได้ใช้นี่ ทั้งที่เฮ็ดกับข้าวคู่เช้านะ เฮ็ดกับข้าวคู่เช้าเลยทุกคนนะ สาวแพรนี่เฮ็ดเองกับมือเลยกับข้าวนี่ มื้อนั้นสาวแพรเฮ็ดเนาะ ผัดสะตอใส่กุ้งสด ไข่เจียวชะอม ทอดปลาทู น้ำพริกกะปิ แล้วก็ผัดผักบุ้ง หมูสับห้าอย่างนะทุกคน ยังบ่พอต้มจืดอีกอย่างหนึ่งนะ ต้มจืดยังบ่พอ สปาเกตตี้อีกอย่างหนึ่งทุกคน สปาเกตตี้ยังบ่พอ สลัด วันเสาร์ที่สาวแพรเฮ็ดนะทุกคน คือแบบ อื้อหือ แต่ถามว่าพอเฮาเฮ็ดแล้วนี่ คือครัวนี่มันสะอาดเนียบ ต้องเฮ็ดให้มันเนียบนะทุกคน คือวันๆนี้เฮาบ่ต้องเฮ็ดอิหยังแหละ เฮ็ดแบบไปจั่งซั้นไปนะทุกคน คือแบบสาวแพรขอแบบชื่นชมเลยแบบ อื้อหือ สะอาด สาวแพรไปเอามือนี่นะ นิ้วชี้นี่เนาะทุกคน ลูบแต่ละบ่อนนี่ หาฝุ่นที่ติดมือก็บ่มีเลย เฮ็ดคู่มื้อ เฮ็ดคู่วัน เพราะว่ามันบ่ใหญ่เนาะทุกคน มันบ่ใหญ่ มันบ่สะอาด มันก็เลยเฮ็ดแบบง่าย เฮาก็เลยเฮ็ดให้มันเรียบร้อย แต่ถามว่าสาวแพรเป็นหยังคือสาวแพรเฮ็ดได้บ่ สาวแพรเฮ็ดได้ทุกคน หนึ่ง สาวแพรเข้าใจงานว่าเพิ่นต้องการแบบนั้น เฮาก็ต้องเฮ็ดให้มันดีแบบนั้นนะทุกคน เฮาต้องเฮ็ดให้มันดี เพราะว่าเป็นหยังคือสาวแพรต้องเฮ็ดให้มันดี เพราะสาวแพรเลือกแล้วนะทุกคน สาวแพรเป็นคนหนึ่งนะ ถ้าจะเลือกแล้วว่าต้องทำอะไร คือต้องทำให้มันดีที่สุด ที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ สาวแพรเป็นคนแบบ ถ้าสาวแพรเป็นคนเลือกเองนะทุกคน สาวแพรจะเฮ็ดจุดๆนั้นให้มันดีที่สุด สุดความพยายาม สุดความสามารถของโตเฮาเองนะทุกคน คือสาวแพรจะถามว่า โอเคบ่ ถูกใจบ่ อิหยังต่างๆ ทุกคน เพิ่นก็บอกว่าโอเคนะ หลักสำคัญนะทุกคน ถูบ้านนี่ ถูแล้วนี่ เฮาต้องมากวาดตามหลังอีก ถูเสร็จแล้วต้องกวาดอีก กวาดแล้วกวาดอีกนะทุกคน กวาดฝุ่น กวาดเศษฝุ่น เส้นผมอิหยังต่างๆนะทุกคน ให้มันเรียบร้อย บ่ให้มันมีเลย แบบ โอ้โห แบบ คือสุดๆนะพ่อแม่พี่น้อง เบิดมื้อสาวแพรย่างไปย่างมา ย่างไปย่างมา ย่างไปย่างมา ทั้งที่เฮาแนมว่าบ้านน้อยๆหนึ่ง เฮาเฮ็ดอิหยัง เวลาคือเบิดอิหยังประมาณนี้ ทั้งที่ได้กินแค่ข้าวแล้วก็พัก แล้วก็บ่ได้พักอิหยังเลยนะทุกคน ก็คือนั่งกินแค่ข้าว สาวแพรได้นั่งก็คือนั่งกินข้าว นั่งพับผ้านิดๆหน่อยๆ แล้วก็ยีดรีด และเรื่องเสื้อผ้านะทุกคน โยงขาโยงแล้วบัดนี้ โอ้ย มันกินเลือดข้อยเด้นี่ ตาหน่าย และเรื่องเสื้อผ้านะ บ่ต้องเว้าเถิงเลย เพิ่นบ่ค่อยซีเรียสเรื่องเสื้อผ้า โดยที่เสื้อผ้าเจ้านายเนาะ เจ้านายผู้ใหญ่ของสาวแพรนะ นายผู้หญิงนะ สาวแพรบ่ได้รีดเลย บ่ได้รีด บ่ได้ซัก เพิ่นสิส่งรีดส่งซักเบิดเนาะทุกคน คือเพิ่นจะบ่ให้เฮาสนใจ และเสื้อผ้านี่กะชุดนอน ชุดอิหยังนี่เพิ่นกะคือแบบรีดธรรมดา ส่วนกางเกงกีฬาหรือว่ากางเกงแบบ ส่วนกางเกงกีฬาหรือว่ากางเกงแบบใส่นอกใส่นอน คือเฮาบ่ต้องสนใจ เฮาพับพับพับเอาเนาะทุกคน เสื้อกีฬาเพิ่นกะบ่ต้องซีเรียส เพิ่นกะให้พับ คือเพิ่นจะบ่ค่อยเน้นพวกนี้นะทุกคนเนาะ เรื่องกับข้าวนี่ก็คือเฮ็ดแต่ช่วงเช้า ช่วงบ่ายช่วงแลงคือบ่ต้องห่วงเลย เพิ่นจะซื้อเอานะทุกคน เพิ่นจะให้เน้นแต่เรื่องความสะอาด บ้านต้องเรียบร้อย ห้องน้ำต้องเนียบ ฝักบัวในห้องน้ำ ทำล้างเสร็จแล้วเราต้องเช็ดให้มันเงาวับวับวับนะทุกคน คือแบบโอ้โห สุดยอด สุดยอดจริงๆนะทุกคน คือทุกอย่างนี่ต้องให้แบบว่าเหมือนเดิม ให้สวยงามอลังการเหมือนเดิม เป๊ะๆ วับวับ เงาวับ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  สาวแพรแบบ ถามว่าสาวแพรแบบพอเห็นแล้วจั่งใด มันเกิดรู้สึกดีนะ รู้สึกดีนะทุกคน เพราะว่าโดยส่วนโตสาวแพรกะ ถ้าว่าเพิ่นมักแบบนี้ เฮาก็รู้สึกแบบดี เพราะว่าเพิ่นจะหย่อน หรือว่าเพิ่นจะผ่อนผันให้เฮาตรงที่แบบว่า กับข้าวยามเพล เฮาบ่ต้องสนใจ และเฮาก็บ่ต้องมาคอยปฏิบัติผัดวีเพิ่น คือเพิ่นจะหากินเอง แต่งกินเอง บ่สนใจ เฮาก็แค่มีหน้าที่ล้างแค่นั้นทุกคน เพิ่นกินแล้วเพิ่นก็เก็บเอาไปวางไว้ เฮาก็ล้าง อิหยังว่างๆ เฮาจั่งมาล้าง อิหยังต่างๆ คือเฮาบ่ต้องซีเรียสเรื่องแบบนั้นนะทุกคน และเรื่องเสื้อผ้านี่กะ ตัวใดรีดได้ก็รีด รีดบ่ได้ก็ซ่าง แต่ขออย่างเดียวคือให้บ้านสะอาด ดูแลให้มันเรียบร้อย อิหยังประมาณนี้ นี่แหละ และเพิ่นก็บ่มาจู้จี้จุกจิกกับเฮานะทุกคน ถ้าตรงใดที่เฮาเฮ็ดบ่ดีแล้วเพิ่นก็จะบอกอีกนิดๆหน่อยๆ แล้วเพิ่นก็จะถามว่าจั่งซั้นซี้ และสาวแพรก็เลยแบบว่าเป็นคนที่แบบว่า ถ้าถามถ้าบอกว่าด้วยความดีนะ ต่อให้สาวแพรสิเมื่อยส่ำใดก็เฮ็ดได้นะทุกคน ปกติเพิ่นบอกว่าให้เลิก 6 โมงแลงเนาะ สาวแพรบ่เคยเลิก 6 โมงแลงจักเทื่อทุกคน ออกช้ากว่า ออกช้าทุกมื้อเลยที่พอเข้าไปเฮ็ด เพราะว่าเฮาคิดว่า เพิ่นก็ให้แบบความดีเฮาหลายอย่างเนาะทุกคน ก็อย่างที่ทุกคนเห็นไปนั่นแหละ เพิ่นให้โอกาสเฮาแล้วนะทุกคน ให้โอกาสเฮาที่เฮาจะได้มาทำงานเนาะทุกคน ทั้งที่แบบว่าจากที่ค่าแรง 9,500 เพิ่นเพิ่มขึ้นให้จั่งใดตั้ง 13,000 14,000 แม่นบ่พี่น้อง สาวแพรก็เลยคิดว่าสาวแพรจะขอน้อมรับโอกาสนี้ จะขอเฮ็ดให้มันดีที่สุดเท่าที่สาวแพรจะเฮ็ดได้นะทุกคน ก็เลยเป็นเหตุผลที่แบบว่า ทำไมถึงเลือกงานนี้ เพราะว่าเฮาเลือกแล้วนะทุกคน ทำในสิ่งที่เฮาเลือกให้มันดีที่สุดนะคะ ทำในสิ่งที่ชอบ รับผิดชอบในสิ่งที่ทำนะทุกคน นั่นคือ เชื่อเลยว่าเฮาไปอยู่ไสเฮาก็จะมีแต่คนฮัก คนอยากจะดูแลเฮานะทุกคนนะคะ ก็ประมาณนี้แหละนะพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็ต้องขอกราบขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC เด้อที่เพิ่นให้การต้อนรับสนับสนุนสาวแพรด้วยดีเสมอมาจ้ะ ไปแล้วจ้ะ สบายดี สวัสดีจ้า ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมรับฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้แพรวานำเด้อจ้า ไปแล้วจ้า